สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
เครื่องดื่มโปรไวต้า มีจุลินทรีย์โปรไบโอติก วิตามินซี B3 B5 B6 และ B12 แคลอรี่ต่ำ เติมความสดชื่น มีชีวิตชีวาให้ตัวคุณ ต้องเครื่องดื่มโปรไวต้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเช้านี้ท่านอาจารย์ดร.ภิญโญ พงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านมีภารกิจสำคัญท่านให้เกียรติมอบหมายให้ดิฉันอาจารย์วรรธิดาสงขาวทำหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการแทนท่านค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระ ความรู้ความเป็นไปของดวงดาวอันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์และศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องหรือละไม้คล้ายกันมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึงเวลา 7:30 น.ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสนภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 จันทรคติการตรงกับวันเสาร์ขึ้น 4 ค่ำ เดือน 10 ปีชวดโทศกจุลศักราช 1382 ท่านอาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วยในวันนี้ ก็มีด้วยกันหนึ่งท่านนะคะก็เป็นประจำนะคะอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อู ท่านเป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็พบกัน
ค่ะ เป็นประจำ
ค่ะ
นะคะ
ทุกวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ท่านอาจารย์ดร.ภิญโญก็ ติดภารกิจ
ใช่ค่ะ
ค่ะพวกเราทั้งสองก็
ทำหน้าที่แทน
นะคะ ค่ะวันนี้ บรรยากาศ สดชื่นมากเลยอาจารย์วันนี้นะคะวันนี้วันเสาร์
ค่ะ ค่ะ
วันดีๆนะคะก่อนที่จะพูดคุยกันถึง
ค่ะ
อิทธิพลของดวงดาวต่างๆที่ส่งผลต่อชะตามนุษย์นั้นนะคะตอนนี้เรามา รับทราบหรือดิฉันขอแจ้งตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ก็มาเริ่มจากดาวพระอาทิตย์นะคะดาวพระอาทิตย์สถิตที่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สิงโตนะคะ ร่วมและกุมกัน2องค์นะคะกับดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตที่ระยะ5 องศา 26 ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้มาตรฐานดีนะคะเข้มแข็งเป็นเกษตรนะคะ ดาวพระพุธสถิตที่ระยะ 18 องศา 5 ลิบดา มาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคและก็มหาจักรนะคะ ไล่ถัดมาในราศีที่มีดาวก็คือราศีกันนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์หญิงสาวถือรวงข้าวยืนอยู่บนแคมเรือนะคะก็มีดาวพระจันทร์สถิตที่ระยะ 23 องศา 54 ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ในราศีธนู มีดาวร่วมและกุมกัน2องค์นะคะคือดาวพฤหัสบดีและก็ดาวพระเสาร์ดาวพฤหัสบดีนั้นสถิตที่ระยะ 25 องศา 23 ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็เข้มแข็งนะคะเป็นเกษตรดาวพระเสาร์สถิตที่ระยะ 26 องศา 58 ลิบดา ในราศีกุมนะคะก็มีดาวพระเกศสถิตที่ระยะ 19 องศา 43 ลิบดา ไล่ถัดมาในราศีเมษนะคะก็ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แพะแกะนะคะก็มีดาวร่วมและกุมกัน2องค์นะคะก็คือดาวพระอังคารและดาวพระมฤตยู ดาวพระอังคารนั้นสถิตที่ระยะ 2 องศา 17 ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งมาตรฐานดีนะคะก็เป็นเกษตรนะคะ ดาวพระมฤตยูสถิตที่ระยะ 0 องศา 25 ลิบดา ราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวนะคะคือราศีมิถุนซึ่งเป็นสัญลักษณ์คนคู่นะคะผู้หญิงและผู้ชายยืนหันหน้าเข้าหากันนะคะมีดาวร่วมและกุมกัน2องค์นะคะก็คือดาวพระศุกร์และดาวพระราหูดาวพระศุกร์สถิตที่ระยะ 19 องศา 30 ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งจุลจักรดาวพระราหูสถิตที่ระยะ 0 องศา 58 ลิบดามาตรฐานทางโหราศาสตร์ก็ได้ตำแหน่งปกิณกะโชคนะคะและนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา 24.00 น.ตามคัมภีร์สุริยาตค่ะท่านผู้ชมคะค่ะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศี
ราศีเมษค่ะ
เมษเป็นราศีใครเอ่ย
ราศี
อาจารย์เอง
ใช่ค่ะ
นะคะ ราศีเมษ
ค่ะ
ราศีแห่งความมุ่งมั่น
ใช่ค่ะ
นะคะมุ่งมั่นไหมคะ
มุ่งมั่นริเริ่มนะคะเริ่มต้น
เป็นราศีแห่งการเริ่มต้น
นะคะ ใช่ค่ะ
ในจักรราศีนะคะเป็นราศีแห่งความมุ่งมั่นจริงจัง
ค่ะ ค่ะ
ต่อสู้
ค่ะ
ฟันฝ่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็อดทนเอาจริงเอาจัง
อดทน ขยัน
ขยัน
ค่ะ
เด็ดเดี่ยว
ค่ะ
กล้าคิด
กล้าทำ
กล้าฝันทุกอย่างเลยนะคะกล้าหมดเป็นราศี
ใช่ค่ะ
เป็นจรราศีนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันที่ราศีเมษนะคะซึ่งเป็นราศีของอาจารย์ดารวรรณเองด้วยวันนี้นะคะเนี่ยคุยได้ถึงพริกถึงขิงเลยวันนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราศีเมษอาจารย์ที่จุดเด่นเราก็บอกไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็
ค่ะ
มีดาวอะไรก็เป็นดาวประจำตัวเนี่ย
ค่ะราศีเมษมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำเรือนหรือดาวประจำตัวหรือเรียกว่าดาวตนุรักษ์ค่ะ
ตอนนี้มาเป็น
เกษตร
คือความ
ความเข้มแข็งความมั่นคงนะคะ
ตอนนี้มั่นใจเต็มร้อย
มั่นใจเต็มร้อยค่ะ
นะคะ แล้วก็ดาวพระอังคารเนี่ยท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีเมษนะคะซึ่งเป็นเกษตร
ค่ะ
ดาวพระอังคารนี่สร้างมาจากอะไรคะอาจารย์
ดาวพระอังคารเนี่ยสร้างมาจากกระบือนะคะ 8ตัวนะคะ
กี่ตัวคะ อ๋อนะคะ
ค่ะ
8ก็ออกไปแล้วงวดที่แล้ว นะคะ
ใช่ค่ะ
8ตัวนะคะแล้วก็ดาวพระอังคารเนี่ยนิสัยยังไงคะอาจารย์
ค่ะพระอังคารเนี่ยทายนะคะโทสะจริตนะคะให้ทายกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารแต่ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งโทสะจริต
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะนิสัยพระอังคารเนี่ยก็จะมีทั้งความขยันกระตือรือร้นมุ่งมั่นนะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ แต่นะคะในจุดที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องอารมณ์โทสะนะคะของดาวพระอังคารเองเนื่องจากพระอังคารเนี่ย
ค่ะ
นอกจากจะมีความหมายที่เป็นในทางกล้าแข็งขยันแล้วเนี่ยยังเป็นดาวธาตุลมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นธาตุลมกรดเพราะฉะนั้นเนี่ยทำตามอารมณ์นะคะโทสะอารมณ์นี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงขึ้นเร็วลงเร็วด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ หุนหันพลันแล่น
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าไม่ยอมก้มหัวให้ใครนะคะดาวพระอังคารที่ราศีเมษนะคะแล้วก็เขาเรียกว่า
ค่ะ
ไม่ชอบมีเรื่องกับใครด้วยแต่ว่าไม่กลัวใครแล้วก็เป็นผู้นำในยามวิกฤตได้ดีมากนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้องถามเจ้าของราศีนะคะ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ
แล้วก็ อารมณ์โกรธนี่ก็
รุนแรงนะคะ
รุนแรงเนื่องจากเป็นจระ
เป็นจรราศีธาตุไฟชั้นหนึ่งนะคะ
แล้วก็เป็นภพตนุของดวง
ดวงเมืองและดวงโลกค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรเริ่มต้นก็ตรงราศีเมษ
ใช่ค่ะ
นะคะ ราศีเมษตอน ดาวพระอังคารเป็นธนุละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเกษตรแล้วดาวพระอังคารยังเป็นอีกเจ้าเรือนหนึ่งคือเจ้าเรือน ภพ
มรณะ
มรณะมรณะก็คือ
ค่ะมรณะหมายถึงความตายนะคะการสูญสิ้นการแปรสภาพนะคะ ในจุดที่ดีก็เกี่ยวกับมรดกหรือพินัยกรรมได้อีกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ดาวพระอังคารมา เขาเรียกว่า อยู่บ้านเองตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะขณะนี้ดาวพระอังคารเนี่ยเพิ่งยกย้ายนะคะเข้ามานะคะตั้งแต่วันที่10สิงหามาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก่อนนี้พระอังคารเนี่ยอยู่วินาศและอยู่ธาตุน้ำก็จะมีความรู้สึกที่ว่าอ่อนแออ่อนล้าเหน็ดเหนื่อยนะคะบางท่านไม่เจ็บป่วยไม่สบายอาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่แต่เมื่อพระอังคารยกเข้านะคะที่ราศีเมษนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นจรราศีใน เรียกว่าองศาแรกๆด้วยเนี่ยทำให้คนที่เป็นลัคนาเมษเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นสดชื่นขึ้นมีความกระตือรือร้นมีความขยันมุ่งมั่นมากขึ้นแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องโทสะอารมณ์ค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยอยู่ที่ธาตุไฟจรราศีเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ขึ้นลงเร็วนะคะแล้วมาตรฐานเป็นเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ค่อยยอมคนในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ
ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์วิวาทนะคะอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ ทำให้อารมณ์เนี่ยร้อนขึ้นในช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยค่ะอาจารย์
ระมัดระวังอารมณ์ตนเอง
ใช่ค่ะ
ให้มีสติเข้าไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้เขาเรียกว่าให้ตั้งสติให้ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
จะขึ้นเร็ว
ลงเร็ว
ลงเร็วแล้วก็จะโมโหแบบของขึ้นได้ง่าย
ใช่ค่ะ
โทสะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือดาวพระอังคารเนี่ยในจุดดีเนี่ยกล้าคิดกล้าทำคิดเร็วทำเร็วด้วย
แต่ขยันด้วยช่วงนี้
ขยันด้วยนะคะแต่ว่ามักจะขาดสติ
ขยันช่วงนี้ ค่ะ
นะคะต้องมีดาวที่ให้สตินะคะมาควบคุมนะคะอย่างนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้
ค่ะ
ระมัดระวังอารมณ์สักนิดหนึ่ง
ระมัดระวังอารมณ์สักนิดด้วยนะคะ
ความขยันนี่มีเกินร้อยเลยตอนนี้
ความขยันนี่เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าก่อนนี้ตัวเองอยู่วินาศ
มาก เพิ่มมากขึ้นตอนนี้ กระฉับกระเฉงรู้สึกตอนนี้กระฉับกระเฉง
ช่วงนี้กระฉับกระเฉงมีแรงนะคะ
มีแรงมีพลัง
สดชื่นค่ะ
มีพลังช่วงนี้มีพลังนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันมาจากเจ้าเรือนมรณะด้วยค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้น
มรณะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ช่วงนี้ชาวเมษบางท่านนะคะมีการเดินทางไกลนะคะบางท่านเนี่ยก็มีการเดินทางต่างจังหวัดนะคะแบบฉับพลันฉับไวด้วยนะคะแต่บางท่านเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพถึงแม้ว่าตนเองจะเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องกล้ามเนื้อนะคะเส้นเอ็นนะคะต่างๆด้วยเพราะพระอังคารเนี่ยหมายถึงกล้ามเนื้อบางท่านเนี่ยก็อาจจะเจ็บกล้ามเนื้อในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ แล้วอาจารย์เจ็บไหมคะ
เป็นค่ะอาจารย์
เหรอคะ โหแม่นจังเลยเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะก็สังเกตอยู่ว่ามรณะทับลักษณ์นะคะแต่ว่าตัวเองก็เป็นเกษตรคือสามารถแก้ไขแล้วก็ผ่านพ้นได้นะคะเจ็บกล้ามเนื้อแต่ก็ยังมีกำลังวังชายังมีความกระตือรือร้นอยู่
ค่ะ หรือจะได้มรดกด้วย
ก็อาจจะได้มรดกด้วยนะคะ
เนี่ยต้องรอกัน
ใช่ค่ะอาจารย์
ต้องมาบอกข่าวดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระอังคารนะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนตนุ ภพที่1ตนุภพที่1แล้วก็ภพที่8นะคะมรณะนะคะก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพตนเองตามที่อาจารย์ดาวันบอกแล้วนะคะว่า
ค่ะ
กล้ามเนื้อเส้นเอ็น อาจจะเจ็บอาจจะปวดประมาณนี้นะคะก็ดูแลสุขภาพตัวเองก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราไปต่อที่ดาว
ดาวที่ดี
ที่ดีดาวอะไรคะอาจารย์
ค่ะขณะนี้ก็มีดาวที่ดีที่ช่วยคุ้มชะตานะคะเจ้าชะตาอยู่ดาวพระพฤหัสบดีค่ะ
ดาวอะไรคะ เราดาวที่ดีก่อนนะคะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีตามที่อาจารย์ดารวรรณ บอกมานะคะ
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีนะคะเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวครูดาวนักบวชดาวนักกฎหมายดาวนักวิชาการดาวนักปราชญ์ราชบัณฑิตนะคะใช้เวลาโคจรราศีละกี่ปีคะอาจารย์
ราศีละ1ปีค่ะ
12 ราศี
12ปีค่ะ
ดาวพระฤหัสบดีเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัย
ใช่ค่ะ
เป็นดาวสุภเคราะห์ เป็นดาวดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดาวพระฤหัสบดีนะคะซึ่งเป็น ท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีธนูนะคะซึ่งเป็นภพสุภะสุภะภพที่9หมายถึงอะไรคะอาจารย์
สุภาพหมายถึงครรลองชีวิตวิถีชีวิตความสำเร็จนะคะการเดินทางไกลผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะการเรียนระดับสูงหรือเจ้านายระดับสูงชื่อเสียงความดีงามศาสนาด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ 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 แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งก็ภพที่12
ค่ะเป็นเจ้าเรือนวินาศ
วินาศนะหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ค่ะ วินาศหมายถึงความเสียหายนะคะการปกปิดความลับนะคะความสุรุ่ยสุร่ายการล้มละลายนะคะการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวดีดาวคุ้มโทษคุ้มภัยนะคะ ภพเรือนหนึ่งก็ดีอีกภพเรือนหนึ่งก็ ชื่อฟังก็
เป็นทุสถานภพ
รู้สึกว่า ทุสถานภพนะคะแต่มาสถิตตอนนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรสถิตที่ราศีธนูซึ่งเป็นภพสุภะนะคะ
นะคะ
แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่ให้คุณนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ
ชาวเมษด้วยเพราะว่า
ค่ะ
พระอังคารเนี่ยนะคะเป็นอย่างที่บอกไปว่าเป็นดาวอารมณ์ร้อน
ค่ะ ค่ะ
แต่พระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งสติ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นคู่สมพลของชาวเมษ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้พระพฤหัสบดีเนี่ยทำคุณประโยชน์ให้ชาวเมษเพราะว่าพระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ที่ภพสุภะมาตรฐานเนี่ยเป็นเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพระพฤหัสเป็น9แก่ลัคนา
ค่ะ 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 ค่ะ
ตรงนี้ได้มาตรฐานนะคะได้ธรรมเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ชาวเมษอาจจะได้ทำงานหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่มาสนับสนุนในเรื่องการเรียนการศึกษาในเรื่องงานวิชาการในเรื่องบางท่านเนี่ยอาจจะได้ไปทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบางท่านเนี่ยได้ทำงานเกี่ยวกับวงการศาสนาในช่วงนี้บางท่านได้เรียนต่อนะคะบางท่านได้มีการพัฒนาขึ้นไปนะคะมาตรฐานเป็นเกษตรนะคะทำให้มาตรฐานตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้ใหญ่ผลักดันนะคะให้โอกาสเนี่ยเจ้าชะตาลัคนาราศีเมษเนี่ยไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางท่านเนี่ยได้ทำเกี่ยวกับวิชาการ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครูบาอาจารย์ได้สอนนะคะก็ถือว่าให้คุณกับเจ้าชะตาลัคนาราศีเมษนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ค่ะอาจารย์ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โคจรถอยหลังไม่ปกติอยู่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังให้คุณไม่เต็มที่นะคะต้องรอวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
21 กันยายน
ค่ะ
2563 ที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยจะเดินโคจรเต็มที่นะคะเดินหน้าปกตินะคะ
ปกติ อืม
แต่ยังต้องระมัดระวังเพราะว่าพระพฤหัสไม่ได้มาจากเจ้าเรือนที่ดีเจ้าเรือนเดียวมาจากเจ้าเรือนวินาศอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยวินาศเข้าสุภะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือเจ้านายผู้ใหญ่หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิถีชีวิตของท่านแต่เป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะว่าพระพฤหัสเนี่ยมาเป็นเกษตรในภพสุภะก็ให้น้ำหนักในทางที่ดีมากกว่าค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ก็ดาวพฤหัสนะคะ มีเกณฑ์5และก็เกณฑ์9นะคะ
ใช่ค่ะ
พฤหัสตรีโกณถึงดาวพระอังคารที่ราศีเมษนะคะซึ่งเป็นราศีธาตุไฟเพราะฉะนั้นก็เป็นคู่สมพลนะคะคู่นี้
ค่ะ
ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ ดาวเข้มแข็งแต่
ค่ะ
นิดเดียวที่มีเขาเรียกว่าที่ต้องระมัดระวังคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังให้คุณไม่เต็มร้อยเนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรถอยหลัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเมื่อโคจรเดือนหน้าแล้วนะคะก็ตรงนั้นก็จะ เกษมเปรมปรี
ใช่ค่ะ
นะคะตอนนี้รอนิดเดียวนะคะชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะคะ
รอนิดเดียว ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราก็พักกันก่อนสัก
สักครู่ค่ะ
ค่ะ